นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียงเสียงเสียทีพระพรบวรแวนวิเศษอเนกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคละมหาสิริมังคะเลศสัตตาเพศอาคม ขุนบูหมปุ่นแป้งแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมืองเลียดที่เฮืองทะรงแทนนะ เมื่อนี้แม่นมหาคุณ ขุนแถนดาแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองมิงกว้างนาครองวันปองเป็นโชค ไตรโลกย่อมลือชาทะรงอานุภาพยิ่งเป็นเจ้าจอมิงเมืองแม่น ทะลงทันถนัดลำ เมื่อนี้คำคูณคง พระยาจักทะรงทศราชพมนาถเล่าแถมพรพระอิศวรหลอนแถมโชค พระนารายโยกสิทธิชัยเท้าสหัสในปราสาทฝนหาแก้วใจพองแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมนิธิอุตตมนิธิ อุตตมสีพิลาศ อินทผาสพร้อมไตรยางทักนาวางขาดคู่พร้อมกันโยซ้อนลอน อาทิตย์จรจันทฤกษ์อังคารถึกมหาชัยพุธพหัสไปเป็นโชคสุขเสาโยกเดชมงคล อันเป็นผลหลายประโยชน์อุตตมโชคแท้ดีหลี มเหสักขีหลิงลำโลก หายทุกโศกหน้าหน้าอภัยราชาขึ้นทะรงแทน หายพุยแม่นวันดีมือนี้กันหาชาลีเมื่อหอดปัวสถิตโยเย็นใจ ท้าวศรีสนชัยผู้วนาถนิมนต์ราชบุตรตาให้เป็นราชาดังเก่า เป็นเจ้าเล่าสองที่มือนี้เป็นดิถีทางหาเจ้าฟ้าเล่าแถมคุณ ผมมาปุ่นปองราชพรแก้วอาจสิประกาศวรสารตัวองค์อาจขึ้นสู่อาจเร่งโยมือนี้โพธิญาณนอฟ้าเดชะกล้าเสวยเมือง พระบุญเฮืองคุ้มครองภัย ทศราชไตตามธรรม จำนำสัตว์ให้พ้น มือนี้ ดีลื่นหล่นประมาณหูระมานใจพองแผ้วเนรมิตปราสาทแก้วก่อแปลงเมือง หน้าของเฮืองทศราชพงเชียงเครืออาจขุนเม้งเงินยวงเส้งเนาเนืองขับคังสะพรังพร้อมฝูงโมเสดา เทวดา มาเป็นบริวารแวดล้อมมานางอ้อมถูกโมโยธา ทางนาคานาคีครุฑนาคทุกภาคพร้อมธรณีเมขลาสีสาวเท้า เชื่อทนเท้าบระเมสวนบระบวนบัวละลิดที่กล้าเอาแผ่นฟ้าขึ้นกีต่างยาม กุมภกันดานยมราชจุตตุโลกอาจองค์หลวง ทั้งควงบุญบรมเจ้าฟ้าเดชะกล้าหัวสิ่งทั้งหลายจึงใหญ่ยังพาพร ลงมาคุมลงมาตุ่มหมู่ฝูงคน ให้หายกังวล และเดือดร้อน โพยพระญาติขอนภายไป ทั้งภายในและภายนอกแดนดาวขอกคีรีพระฤาษีสิทธิเดช จบศาสตราเพศอาคม นิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดี มือนี้มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันชอบประกอบด้วยเลิกงามยามดี เป็นวันศรีสิทธิชัยมงคลอันดิเรกอเนกสวัสดีแท้ดีลี ว่าบัดนี้ฝูงข้าน้อยใจซื่นซอยยินสะอ่อน ขออุ้มอ่านอวยพรให้แก่ พ่อเมียพี่น้องสู่คู่สู่คนผู้ทรงคุณค่ามากข้าน้อยหากเล่าขอพร คุณอนุสรณ์สามสิ่งคือรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดี กับทั้งคุณประเสริฐสีทุกแห่งทุกแหล่งลาสวงสวรรค์ จงลงมาเสกสรรเป็นพระพร คืออายุวันนะสุขะภละอโรคยะปฏิปฏิคุณสารสมบัติทุกอย่าง ขอเดชะอานุภาพกะเดืองธรณี ดังแสงสุรี ส่องสว่างโลก หายทุกโศกสวัสดีชัยตุภวัง ชัยมังคลังจงเป็นชัยมงคลอันแวนยิง ทวนทุกสิ่ง บริบูรณ์นั้นเทิน ครับ เป็นบทเชิญขวัญนะครับ